สวัสดีค่ะ บ้านสวนแตน Channel นะคะ วันนี้แตนจะมาแยกต้นกล้วยนะคะ กล้วยด่าง กล้วยด่างปาปัวนะคะ ซึ่งจะเป็นลำ สวยนะคะ เขาจะเป็นสีเหลือง ตามตามใบก้านนะคะ คืออันนี้ต้นแม่เขานะคะ ลำลำต้นก็จะด่างด่างลายสวยนะคะ ลำต้นนะคะก็จะด่างลายสวยค่ะ นี่ดูดูลำต้นนะคะ ดูลำต้น ด่างตั้งแต่ลำต้นนะคะ ด่างตั้งแต่ลำต้น ต้นนี้ก็โตแล้ว แต่ก็วันนี้เราได้เวลาที่จะมาแยกต้นลูกออกนะคะ ซึ่งแตนก็แยกไป สองสามต้นแล้ว วันนี้ต้นนี้เราจะมาแยกออกจากต้นแม่อีกนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ เอ่อ เราต้องช่วยน้ำ เอาน้ำช่วยเขาก่อนนะคะ เพื่อให้ดินดินที่เราจะเขี่ยออกได้ง่ายนะคะ ใช้น้ำล้างผิดเลย อุ๊ยนี่เหมือนจะแทงหนู โหดินนี่แน่นมากเลย เราต้องเอา คุยดินลงไปให้เห็น ให้เห็น ให้ให้ให้ได้เห็นราก ให้รากเขา โอ้ตรงนี้ดินแน่นมากเลย เรารู้แล้วว่าต่อไปเราจะทำปลูกยังไง เราใส่ทราย มันจะง่ายค่ะ ใส่ทรายแล้วแบบ มันจะเอาง่าย ถ้าเรามาปลูกลงดินแบบนี้นะ ใส่ดินดินที่ที่ที่สวนเราปกติทั่วไป ขนาดว่ารองพื้นด้วย เอ่อ ใบก้ามปูนะคะ ที่พื้นนะคะ แล้วก็ดินดินปุ๋ยที่เราหมักเอง รองพื้นด้วยทราย แล้วก็รองพื้นด้วยใบก้ามปู นะคะ เอ่อ ดินปุ๋ยที่เราหมักดูทุกคนคะ ยังยังแข็งเป๊กเลยอะ ดินตรงเนี้ย <laughs> มันแข็งเนี่ย ดู ซึ่งรากเขาออกไปเยอะมาก อือหือ คนอื่นก็ เห็นเขาคุ้ยคุ้ยดินออกเยอะที่สุดให้ได้เห็นให้ได้รากเขาเยอะที่สุดนะคะ แต่ว่าแตนคง คงมันดินเหนียว โอ้รากเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เราคงต้องเอ่อ มีดเฉือนไม่น่าจะได้เนาะ เพราะว่าต้นนี้มันโตแล้วอะเราต้องใช้อุปกรณ์ช่วยแล้วล่ะ ต้องใช้เออเสียมแซะ อืม ใช้เสียมแซะ แต่ว่าต้นนี้รากเยอะอยู่นี่ดินตรงนี้เหนียวมากเลย เราคงต้องใช้ อุปกรณ์ แซะดินก่อน กล้วยป่าปาปัวนะคะ แต่ชอบพิเศษเขาคือ ลำต้นสวยถ้าเราปลูกเป็นไม้ประดับ ก็ก็สวยนะคะต้นเขาจะไม่โตมากแค่นี้เองแล้วใบเขาก็จะเหลือง เหลืองสวยอันนั้นก็ใช่ค่ะปาปัวนะคะใบใบใบเขาจะเหลืองสวยแบบ เหมาะกับเป็นไม้มงคลไม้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 ประดับสวยงามอะค่ะ มันไม่ได้ต้นใหญ่มากโอ้ ตัว <laughs> ดินเหนียวมากเลยค่ะท่าน ขนาดเราลอง โอ้ยรากเขามาถึงนี่เลยต้นแม่แน่ ดินที่เราขุดออกนี้เราจะไม่เอาแล้วนะคะเพราะว่าเราถ้าเราเอาต้นออกเสร็จปุ๊บเราจะเอาทรายมาเทใส่แทนนะคะ เราจะไม่เอาไม่เอาดิน ไม่เอาดินเหนียวแล้ว ตรงนี้คือ ทรายอัดไปแล้วตรงนี้เพราะว่าเมื่อวัน เที่ยวก่อนเราเอาต้นแยกต้นลูกอยู่ตรงนี้สองต้นออกไปแล้วนะคะซึ่งแตงก็เอาทรายมาเทใส่จะไม่เอาไม่เอาดินดินเก่ามากลบ ถ้าต้นนี้เอาออกต้องเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาทรายมาใส่นะคะใส่แทน ต้องแซะเอาดินเหนียวออกบ้างเนาะ นี่ดูรากขาดแล้ว ไม่เป็นไร คิดราก ให้ราก ให้รากที่เขาติดกับ เหง้าเขาเนี่ย เหลือเยอะ เหลือบ้างนะคะไม่เป็นไร มีดินเก่าเราจะไม่เอานะคะเราเอาออกมาแล้วเราจะเอาดินเอาทรายมาใส่แทนเพราะว่าเริ่ม เริ่มรู้แล้วว่า เขาต้องการดินแบบไหน เนาะ อันนี้ที่เราล้างนี่เพราะว่าฉันจะดูว่ามีหน่อมัน มีหน่อแทรกขึ้นมาไหมเวลาเรา ตัดจะได้รู้ว่า เราจะไม่ได้ไปเฉือนโดนโดนหน่อเล็กเขานะคะ ที่ล้างเนี่ยเราฉีดน้ำล้างให้เห็น มีหน่อไหมคะ กาบแตกออกเหมือนมีหน่อแทงเลยอะ ฝั่งนู้นอะ มีไหม มีไหมคะ อันนี้รากอะไรเอ่ยโอ้โห ชี้ขึ้นมาข้างบนเลย ต้นนี้โต อันนี้ต้นเป็นรากต้นแม่เขา เดี๋ยวนะคะ อันนี้เราจะใช้เสียมรอบเดียว จะไม่จิ้มบ่อยนะคะ ชึบทีเดียวเลย แต่ก่อน แต่ก่อนเราไม่รู้นะคะ เรา เรา แต่ก่อนเราไม่รู้ว่าปลูกกล้วยด่างใหม่ๆอะเรา เขาบอกว่าค่อยๆเขี่ยดินออกแล้วค่อยๆเอารากมัน ขึ้นมาให้ได้เยอะที่สุดนะคะ แต่ว่าตอนนี้รู้แล้วว่าเราปล่อยให้ลำต้นโตแต่ว่าเรา อ่า ทำเหมือนอย่างที่เอาต้นนั้นมานะคะ เราก็คือจะ เสียบตรงไประหว่างนี้นะคะ ต้นนี้จะเอาง่ายนิด อ้างง่ายอยู่ เพราะว่า หน่อมันไม่ติดต้นแม่เนาะ แต่ว่าเราต้อง ทีเดียวแบบว่าให้ลึก เลยนะคะ ยังไม่ถนัด <laughs> ต้องมีการสูญเสียรากแม่ไปบ้าง อืม อืม อันนี้ถือว่าเราเอาออกจากต้นแม่แล้วเนาะ ค่ะ <laughs> สงสัยทุกคน
ดูมันเออใหญ่โคนหักเสร็จเลย นะ
อ่ะ ยืดได้แล้ว เย้
นี่ล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องไปชำไว้นะคะ นี่ น่าจะรอดอยู่แหละ <laughs>
เออมีรากไม่ตาย
เดี๋ยวเอาทรายมากบให้หน่อยนะ เดี๋ยวล้างก่อน
ล้างเอามาทา
เสร็จแล้วนะคะ เราเฉือนมาแล้ว เราต้องเอาปูนแดงนะคะ เราต้องเอาปูนแดงมา ทาเพื่อป้องกันเชื้อรา ของเขานี่ไงเรานี่ไงราก
ไม่ตายหรอกไม่ตายเดี๋ยวตายเก่ามี
แต่อาจต้องใช้เวลาฟื้นตัวนิดหน่อย
เก็บเสียงเดียวได้ เพิ่งมีงัดไปเลยเจ้ามันตาไปลึกที่สุดเลย ล่างไม่ล่าง
เป็นกล้วยป่าปาปัวนะคะ อืม เงาเข้าไปทางโน้น ถึงว่าเนาะ เขาเขี่ยรูรากแนวทางของรากวันก่อน ที่เขาทำกันเนาะ โอ้สุดแล้วนี่ ต้นนี้เหมือนมันแทงออกมาต่างหากจากต้นแม่มันเลย เนาะ น่าจะเป็นรากต้นแม่เก่า เดี๋ยวเราเอาออก แล้วอันนี้เราเอาทรายมาเทได้เลย เดี๋ยวเราก็ไปชำ ต้นเล็กกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาทรายมาใส่ตรงนี้ กบไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปชำต้นนี้ก่อน ต้นลูกเขา ต้นสวยงามค่ะ ต้นใหญ่มาก ไป ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป ไปชำใส่กระถางไปเลยค่ะ ไป เขากำลังกางใบไม่เป็น
เออมา
ไม่เป็นไร
มาตัด ไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวไปดูไปงั้นเดี๋ยวไปแอร์ก่อน
อืม อืมเหมือนจะมี
ออกทำไมล่ะ
เราต้องตัดออกก่อนไม่เป็นไร
ให้มันรักษาเยอะๆไว้
เดี๋ยว เราไปเอาปูนแดงมาทา
ดีเลยไม่ต้องทำที่จับอันนี้นะฮะนี่ไม่ดี
อ่า เราต้องทา ปูนแดงปกปิดปิดแผลก่อนนะคะ แผลเพื่อไม่ให้กล้วยเราเป็นเชื้อราไม่ให้เน่า เนาะ <laughs> ตัวนี้ก็ เสียหายไปเยอะอยู่นะคะทุกคน <laughs> เกือบจะขาด เกือบจะขาดดูซิว่าจะรอดไหม มาลุ้นกันว่าจะรอดไหม
ที่น่าจะให้พ่อกดทีเดียวไม่ต้องทำ
มาลุ้นกันค่ะว่าจะรอดไหมต้นนี้เกือบขาดโดนทิ่มไป แต่ว่าลำต้นสวยอะ เดี๋ยวเราก็ชำใส่กระถางแล้วไปไว้ในโรงเรือนนะคะ ไปก่อนนะคะ ไปก่อน เดี๋ยว กิ่งพร้อม แต่กระถาง กิ่งพร้อมแต่กระถางไม่พร้อม <laughs> กระถางเราต้องได้กระถางนี้นะคะ
ไม่ หยุดก่อนไปหากระถางเอามา
แหมมุกดีจังนะ เราต้องลองก้นด้วย ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวที่เรา อ้าวนี่ค่ะ ขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วนะคะ เราจะลองก้น นี่ แล้วก็ ขุยมะพร้าวละเอียดที่เราแช่น้ำทิ้งไว้นะคะ เราก็จะเอาไปผสม อันนี้คือวัสดุที่เราจะปลูกนะคะ ตันก็ปุ๋ยมะพร้าว แล้วก็มีทราย แล้วก็ ทรายหยาบนะคะ แล้วก็เพอร์ไลท์ ตันก็เอามาผสม แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือปูนขาวนะคะ มันเราต้องโรย ผสมก่อน อันนี้ตันก็เตรียมไว้แล้วนะ คือก็ ทรายหยาบ เพอร์ไลท์ ขุยมะพร้าวละเอียดแช่น้ำทิ้งหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เรา ทำขึ้นมาเองในสวนเรานะคะ ผสมกันแล้วอยู่ในนี้ก็คือตันก็จะทำ ทรายก็จะกับขุยมะพร้าวก็จะช่วยเก็บความชื้นนะคะ เราก็จะ อ่ะ อันนี้เราลองพื้นด้วย ขุยมะพร้าวเสร็จแล้วเราก็เอา วัสดุที่เราผสมนะคะ ไปใส่เลย เราใส่กระถางใสเพราะว่าเราจะได้มองเห็นว่ารากเขาเดินไหม รากเน่าไหม อะไรอย่างนี้นะคะ ว่ารากยาวทะลุออก เรามีความ พัฒนาการของกล้วยที่เรา ตัดชำหน่อเนี่ย แตกรากแตกอะไรไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เราจะเราเลยต้องใช้กระถางใสนะคะ อันนี้ ด้านนี้ วางไว้นี่เลย หน่อเป็นแบบนี้นะ
ข้างๆไปข้าง
ไปไป เยอะเยอะไป
ๆลงไปอีก
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวต้องเอาสายเอาข้างบนกบ ระยะ
เดี๋ยวจะไม่อยู่
ระยะนะคะจะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเรากบ
กบ รากอ่อนด้วยรากเล็กด้วย
กบหมดค่ะกบเราต้องกบหมด เราตั้งต้นให้ตรงนะคะใส่เสร็จปุ๊บ เคลียร์เคลียร์ก่อนนะ อ่าแทบจะ ทุกต้นที่แตนทำก็จะประประมาณอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเราอย่าไปกดตรงกลางนะคะ กดด้านข้างนะคะ อืม เพื่อให้ต้นเขาอยู่ ไม่ขยับแล้วเราก็จะไปวางไว้ที่ร่มโดยที่เราไม่ขยับไม่จำเป็นเราอย่าไปขยับบ่อยๆนะคะเพราะว่ารากเขาจะได้ไม่โยก ไปเลย
ไม่ค่อยกึ่งกลาง
ไม่เป็นไรเพราะว่าเง่ามันมันแอนอย่างนี้ ขอลำต้นตรงพอ
ก็จะล้มแล้ว
นี่นะคะไม่เป็นไร
คอยดู
เราอยู่เอาไว้ในโรงเรือน ถ้าเราเอาไว้ข้างนอก โรงเรือนนะคะที่มีลมเราเราตั้งอย่างนี้ปุ๊บเราก็หาไม้มาตอกค้ำแล้วก็มัด มัดตรงกลางต้นเขาพิงเพื่อที่ยึดให้ไว้ไว้ไว้ด้วยนะคะไม่ให้เขาโยกนะคะ อันนี้แตนก็ประมาณแบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะ แตนก็จะเอา เอ่อ เสร็จแล้วข้างบนนะคะแตนก็จะเอาขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำนี่แหละแล้วก็โรยด้วย ผง ผงขาวนะคะ ปูนขาวเนาะประกบข้างบน จะได้เก็บความชื้นนะคะ น้ำเรา อ่า ไม่ต้องรดน้ำ ถ้าเก็บในโรงเรือนนะคะ แตนก็จะไม่รดน้ำ เราจะรดแค่ครั้งเดียวนะคะ แต่ถ้าเราตั้งไว้ข้างนอกที่มีลม โดนลม แดดลำไรอย่างเงี้ย เราอาจจะมีน้ำแห้งบ้าง เราก็ดูนะคะ แต่อย่าลดเยอะนะคะ ให้แฉะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวรากเน่านะคะ อันนี้เราก็จะเอาไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วสวยงามนะคะ ปุ๋ยเราไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าแตนผสม อ่า ที่ไม่เห็นนี่คือแตนผสมปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งแตนหมักเอง แต่ถ้าทุกคน อ่า ไม่มีนะคะ ก็ให้ใช้เป็น ถ้าเป็นพวกกล้วยด่างปุ๋ย ปุ๋ยก็คือสูตร สิบหก สิบหก นะคะ ใส่ไว้แล้วก็เป็น หรือจะเป็น เอ่อ หรือจะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร ออสโมโคสก็ได้นะคะ ทุกคนจะใส่เข้าไปนั้นก็ได้ เสร็จแล้วนะคะ สุดท้ายรดน้ำ รดน้ำ น้ำในนี้เต็นก็คือเราเตรียม ไตรโคเดอร์มา ไว้แล้วนะคะ คือผสมไตรโคเดอร์มาก็คือป้องกันเชื้อรานะคะ อ่า เราก็จะลด ลดทีเดียวค่ะ อันนี้ อันนี้กรณีที่แตนเอาไปไว้ในโรงเรือนนะคะ จะลดแค่ ครั้งนี้ครั้งเดียว จะไม่ลดอีกนะคะ เราจะไปเก็บไว้ในโรงเรือน อ่า แต่ถ้า อ่า ท่านผู้ชมไม่ได้เก็บในโรงเรือน วางไว้ข้างนอกก็หมั่นดูนะคะ ว่าเรา รดน้ำน้ำแห้งไหม อันนี้เริ่มเขาก็จะซึมลงไปข้างล่าง แล้วเราจะไม่ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน รออีก สิบวัน สิบห้าวันเราก็มาจะดูนะคะว่ารากเขา รากเขาเอ่อ จะมีรากออกมาไหม แทง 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 เอ่อ รากเขาเดินดีหรือเปล่า เราสามารถมองเห็นตาม ตาม เอ่อ นี่ค่ะ เป็นกระถางใสแบบนี้เราสามารถมองเห็นได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยเป็น กล้วย ป่าปัวนะคะ <laughs> กล้วยป่าปาปัวนะคะ สวยงามสีเหลืองนะคะ วันนี้เรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้กับบ้านสวนแตน Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย